ต้องมองกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.เต้ดั้มซิ่งครับ อันนี้เรามาดู เครื่องทึดๆนะครับ หรือเครื่องสูบเดียว เราใช้น้ำมัน เครื่องนะครับ เป็นเชื้อเพลิงน้ำมันเครื่องเก่า เนี่ย ไหนบูเปิดใหม่ อันนี้ใช้น้ำมันเครื่องเก่าจริงๆนะครับ นี่เดี๋ยวใครไม่เชื่อนี่ ผมเปิดส่องให้ดูเลย นี่ น้ำมันเครื่องเก่าครับ นี่แกจุ่มให้ดู นี่ คือผสมโซล่าไป1 ลิตรนะครับถังนี้15 ลิตร ใส่เพื่อไม่ให้ กรองมันตันเฉยๆครับ
จะแล้ว เต้
นี่ครับ นี่ใส่น้ำมันเครื่องให้ดูเลยครับ นี่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
แต่ต้องกรองก่อนนะ
แต่น้ำมันนี้ต้องกรองก่อนนะครับผ่านการกรองเพื่อไม่ให้ตันกรองนะครับ อันนี้เขาจะเอาไปทำอะไรเนี่ยผูปั่นไฟบ่
สูบน้ำ
สูบน้ำ โอ้ แน่นอนจริงๆเลยครับอู่นี้ แปลงได้ทุกอย่างครับ อู่ผู้ใหญ่เบนนะครับตรงนี้ตรงข้ามศรีโชติ จังหวัดสุรินทร์ ถ้าเทียบไปแล้วก็มันก็จะถูกกว่าโซล่าเราเนาะปูเนาะ คือน้ำมันเครื่องเก่านี่เขาซื้อกัน200 ลิตรก็ประมาณ 1,500 ครับ 1,400 1,500 หรือ 1,200 1,300 เนี่ยเราก็แปลงอะไรบ้างปู แปลงปั๊ม
หัวฉีด
กะหัวฉีด แปลงปั๊มหัวฉีด
คือเครื่องรุ่นนี้ มันจะปรับหาในตัวเครื่องได้ไง
อ๋อเครื่องนี้มันปรับหาในตัวเครื่องได้
ถ้ารุ่นทั่วไปมันจะปรับแรงดันหัวฉีดเลยไม่ได้มันต้อง ปรับข้างนอกอันนี้ติดเครื่องปรับหาเลยเคยดูนะ
อันนี้ติดเครื่องปรับหาเลยอ๋อ ไหน
ต้องถอดตัวนี้ก่อน
ถอดตัวนี้ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวไปหาประแจก่อน
เดี๋ยวแกสาธิตให้ดู นี่เหรออ๋อนี่เบอร์อะไร
เดี๋ยว
นี่จริงๆนะครับนี่ใช้น้ำมันเครื่องเป็นเชื้อเพลิง แทนน้ำมันดีเซล ไม่รู้ว่ามีที่ไหนเคยทำหรือเปล่านะครับแต่ผมเพิ่งเคยเห็นที่นี่เลยครับ นี่ ติดมาสักพักแล้วนะครับติดมาประมาณ5 นาทีแล้วครับก่อนผมถ่าย นี่ครับเจ้าทูโทนผมก็ กำลังใส่เครื่องอยู่ตรงนี้ พร้อมติดเครื่องนะครับ เนี่ยแต่ผมเดินมาเห็นเนี่ย ผมเห็น ตอนแรกผมเห็นแกเทน้ำมันเครื่องอะ เข้าถังเชื้อเพลิงผมก็เอ้าแกทำอะไร สักพักก็ติดเครื่องเลยครับ โอ้ ทึ่งเลยครับ อึ้งทึ่งเสียวเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่เบนเจ้าของอู่ แกจะ ปรับแกว่ามันปรับอะไรได้ในตัวนี่เลยครับ นี่แกว่าปรับหัวฉีด นี่ครับ อันนี้คือปรับแรงดันหัวฉีด นี่เดี๋ยวดูจากหัวฉีดนะครับนี่ อันนี้ไหลกลับบ่บู
นะ
อ๋อนี้ปรับ แล้วมันมีไหลกลับไหม
นี่เอา
นี่ไหลกลับ
ปรับแรงดันหาเอา อันนี้ต้อง
นี่ ปรับแรงดันหา
เล่นทุกวัน
โอ้ คือผสมโซล่า15 ลิตรเนี่ย ผสมโซล่าไป1 ลิตรครับ
ไม่งั้นเราก็ไม่ไหล
เดี๋ยวเพื่อ กลัวกรองตันครับ แต่คือใช้น้ำมัน เครื่องเก่า เป็นเชื้อเพลิงนี่แกเร่งให้ดูแล้ว เนี่ย
มีแค่โซล่าใช้ได้
โซล่าก็ใช้ได้
ไม่ถ้าแรงดันแบบนี้ ใช้งานกับโซล่า
อ๋อ
ถ้าต้องเพิ่มแรงดันสูงๆเพิ่มเป็นไฟเยอะๆ ถ้าควันหายนะ
ครับ เนี่ยควันหาย
เครื่องยนต์ตัวอื่นมันทำไม่ได้
เครื่องยนต์ตัวอื่นทำไม่ได้
ใช่หัวฉีดมันเป็นรุ่นเก่ามันปรับได้ มันต้องปรับหาไง
อ๋อ โอ้ ต้องเป็นเครื่องรุ่นนี้ยี่ห้อนี้
ไม่ใช่เครื่องเก่าๆทำได้ที่จะไม่ต้องเครื่องเดียว
อ๋อเครื่องสูบเดียวเก่าๆทำได้
เดี๋ยวก็หาว่าเราโม้ดับเครื่องให้สตาร์ทใหม่
อ่ะ เดี๋ยวดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ให้ดูครับ นี่ใช้น้ำมันเครื่องเก่านะครับเป็นเชื้อเพลิง ผมก็งงเหมือนกันครับ
15 ลิตรดีเซล1 ลิตร
รถการเกษตรนะครับนี่ ใช้เพื่อการเกษตรใช้สูบน้ำ
ปั่นไฟ
ปั่นไฟ <coughs> เพื่อประหยัดต้นทุนน้ำมัน โซล่าครับนี่สตาร์ทใหม่ครับ โอ้ นี่ โอ้โห แน่นอนจริงๆเลยครับ น้ำมันเครื่องเก่านะครับนี่
พลังงานกระท่อมดีกระท่อม
โอ้โห
ไม่เอา แม่เรียน
คือเมื่อกี้ ให้ดูกันแล้วนะครับว่า เป็นน้ำมันเครื่องเก่าจริงๆครับ อันนี้เจ้าของเขาเอามาให้ผู้ใหญ่เบนแกดัดแปลง เพื่อจะไปสูบน้ำที่นานะครับ
ของผู้ใหญ่
อันนี้ของผู้ใหญ่เองบอก อ๋อนึกว่าของลูกค้า อ๋อนี่เครื่องแกเองนะครับแกเลยดัดแปลงครับแกไม่กลัวครับ นี่ครับประกอบคืนแล้วครับ อันนี้ติดเครื่องมา10 กว่านาทีแล้วครับนี่ อันนี้เราก็ใส่น้ำหล่อเลี้ยงปกติ โอ้ แน่นอน ผมก็ไม่รู้ว่าที่อื่นมีไหมแต่ผมเห็นที่นี่ผมทึ่งครับ คือเครื่องสูบเดียวเนี่ยเราก็ใช้ใน การเกษตรอยู่แล้วเราก็ใช้รอบต่ำแค่นี้กำลังขับมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ผมว่าประหยัดเลยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ลอง แต่นี่มันก็ติดได้อยู่แล้วครับนี่ เครื่องติด ขนาดนี้ ก็ปั่นได้นะครับนี่ เร่งกว่านี้ก็เร่งได้ แต่ในการใช้งานจริงเราก็จะเร่งประมาณนี้หรือน้อยกว่านี้ เพื่อให้ปั่นที่สูบน้ำไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ครับเทน้ำมันเครื่องยังหกอยู่เลยครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไป ติดตามเจ้าเครื่องนี้ตอนที่ ผู้ใหญ่เบนแกเอาไปสูบน้ำนะครับ ตอนนี้เราเห็นได้ติดกันแล้ว10 กว่านาที นี่ อูนี้รับทำทุกอย่างนะครับนี่ งานกลึงงานอะไรแกก็ทำได้นะครับ เครื่องไมคโครผมแกก็ทำ อันนี้เจ้าน้ำมันเครื่อง ขับ โอ้ ใครสนใจมีเครื่องแบบนี้อยากจะแปลง โทรมาถามสูตรหรือว่า เข้ามาปรึกษาแกก็ได้ครับ หรือจะให้แกทำได้ทำให้ มันก็จะเป็นเครื่องสูบเดียวรุ่นเก่าๆนะครับแกว่าที่มันปรับแรงดันหัวฉีดได้ ผู้ใหญ่เบนนี่อยู่จังหวัดสุรินทร์ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองครับ อยู่ตรงข้ามสีโชติ โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวลากันไปก่อนกับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้าแกเอาไปหนาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเกาะติดสถานการณ์ตามไปนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะไปช่วยประกอบเจ้าทูโทนก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจด้วยครับโอ้ยใช่เพจช่องด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ